ช่วงนี้ไปที่สเก็ตข่าวนะคะพบกับคุณพิษณุค่ะ
ยัง ตีตัวเองได้ไหม เตี้ยเตี้ย
เพราะใจ
เออเขา
ของห่วงถึง
ถึงอ่ะ
เตรียมใจทัน ตอนหน้าเล่นแบบเดิม ก็ได้
ตอน
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่น
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
อ่า
นางน้อย นางน้อย มานี่เดี๋ยวนี้ เร็วๆค่ะ นี่โอ๊ยแกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ ฉันให้แกกวาดถูบ้านคราบดำยังมีอยู่เลยเนี่ย ป้าน้อยทำแล้วนะคะ
อันคุณต้องจัดการมันนะไล่มันออกคนอื่นน่ะเขาอยากทำงานมีตั้งเยอะแยะ
เร็วสิ เช็ด เห็นไหมว่าคราบดำเนี่ย เช็ด เช็ดเข้าไป
ก็ไป
หืมนี่ยังจะมามองหน้าอีก ถ้าฉันไม่สั่งให้หยุดเช็ดนะ ห้ามหยุด เข้าใจไหม เช็ดไปสิ อย่ามาสำออยนะ เช็ดเดี๋ยวนี้เลย เช็ดสิ
จบข่าวแล้วนะคะขอฝากกันไว้ด้วยพุทธศาสนสุภาษิตบทนี้ค่ะปัญญายะมัคคังอลโสวินทติ
ททาปิโนโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รักครับ
ผู้เกียจคร้านย่อมไม่พบทางแห่งปัญญาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผู้หนักแน่นในสัจจะพูดอย่างไรทำอย่างนั้นจึงจะได้รับความสำเร็จพร้อมทั้งความศรัทธาเชื่อถือและความยกย่องสรรเสริญจากคนทุกฝ่าย การพูดแล้วทำคือพูดจริงทำจริงจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมเกียรติคุณของบุคคลให้เด่นชัด พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว